ไดไดอาน่าน้ำตาไหลหลังเปิดจดหมายจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไดไดอาน่าได้รับจดหมายจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ถึงกับทำให้เธอต้องหลั่งน้ำตาออกมา หลังจากที่ได้อ่านคำแปลในจดหมาย และสัญญาอีกว่าเหนื่อยแค่ไหนก็จะสู้ ถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญเลยก็ว่าได้สำหรับพิธีกรสาวนางฟ้าของผู้ป่วยโควิด ไดไดอาน่าที่เปิดเพจเราต้องรอด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า และพร้อมรับมือในทุกๆสถานการณ์ ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดจดหมายฉบับหนึ่ง ซึ่งการเขียนนั้นไม่ใช่ภาษาไทย และเธอได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าเขียนมาเป็นจดหมายอ่านไม่ออก แต่พอเจอคำแปลถึงกับน้ำตาไหล เหนื่อยแค่ไหนก็จะสู้สัญญา หลังจากได้รับคำแปลจากภาษาของต้นฉบับ เจ้าตัวจึงได้เผยใจความในจดหมายเอาไว้ว่า ดิฉันไม่สบายอยู่สองอาทิตย์ ซื้อยามากินก็ไม่หาย รู้สึกเจ็บหน้าอก หายใจลำบาก เหนื่อยง่าย ปวดเมื่อยทั้งตัว หายใจแล้วเจ็บหน้าอก มีคุณหมอคนหนึ่งเอายามาให้กิน ดิฉันกินไปวันแรกเริ่มดีขึ้น กินวันที่สองอาการดีขึ้นมากๆ พอวันที่สามกินยาหมด ดิฉันก็หายป่วยพอดี เพราะยาของคุณหมอถึงหายป่วย ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือผู้คนแบบนี้ ขอให้คุณหมอมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ดิฉันขอขอบคุณคุณหมอจากใจจริงๆ ถ้าดิฉันไม่ได้ยาของคุณหมอไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ ดิฉันไม่กล้าจะคิดเลยค่ะ ตอนนี้มีแต่ลมหายใจที่คุณหมอช่วยชีวิตไว้ได้ ซึ่งในตอนท้ายของจดหมายฉบับนี้ ได้ลงชื่อผู้ที่ส่งจดหมายมาทางเพจเราต้องรอด โดยระบุไว้อีกว่าคำว่าคุณหมอหมายถึงทีมอาสา เราต้องรอด ขอขอบคุณภาพ เฟซบุ๊ก ไดอาน่าจง ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ